สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยากจะพาผู้ชมมาชม อันนี้คือต้นพริกไทยนะฮะพริกไทยที่เป็นสายพันธุ์ ซีลอน เป็นพริกไทยที่ใช้ทานเมล็ดนะครับพริกไทยดิบ เอาทำพวก อาหารตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นผัดพริกไทยอ่อนหรืออะไรต่างๆอันนี้คือต้นที่เอามาเกาะไว้กับต้นสมอพิเภกนะครับ ต้นนี้ เขากำลังเลื้อยขึ้นได้นะฮะคือเขา จับเกาะกับต้นสมอพิเภกได้อย่างดีแล้วครับเขาเลื้อยขึ้นของเขาเองได้เลยนะ ต้นนี้หนึ่งปีแล้วครับ ที่ติดไว้ตรงนี้หนึ่งปีพริกไทยต้นนี้ คือเอาต้นที่ชำไว้เรียบร้อยแล้วมีรากแล้ว แล้วก็เอามา มาปลูกลงนะฮะใต้โคนต้นสมอพิเภกเนี่ยตามนี้ครับ เนี่ยฮะ เขาเลื้อยขึ้นมา อ่ะมาดูตรงนี้นะฮะเราจะเห็นเนี่ยตรงนี้เป็นโคนของเขา เออเราก็จะมีการ วางน้ำดันนะครับน้ำเหวี่ยง รถหน้าแรงนะครับ แต่เราสังเกตเห็นนะก็เออตรงนี้ออกก่อน เราจะเห็นนะนี่คือคือโคนของเขาอยู่ตรงนี้ พริกไทยพันธุ์นี้นะต้นนี้ผ่านการชำแล้วก็มีรากเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามามาลงตรงนี้ ก็มาวางไว้ตรงโคนของ ของสมอพิเภกโดยที่เราอะ ไม่ได้ขุดดินฝังนะครับคือแค่มาวางไว้แล้วก็เอาดินมากบมากบโคนนะดินมากบโคนไว้ เนี่ยเขาผ่านแล้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาผ่านแล้งมาแล้วผ่านฝนแล้วนะก็จะใกล้ต้นหนาวเนี่ยตอนนี้ เขาก็ โตได้นะครับตามนี้ครับนะเขาขึ้นมามีสองกิ่งนะ กิ่งนี้ก็ขึ้นมานะครับ เนี่ย เนี่ยเขาก็ขึ้นมาแล้วก็เริ่ม เริ่มมีใบมีอะไรแตกขึ้นมาเรื่อยเลยครับอันนี้คือหลังจากอายุของเขาหนึ่งปีครับ หลังจากปลูกนะหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีพอดี เขาก็เลื้อยขึ้นไปข้างบนแต่ยังไม่มีผลผลิตนะครับแต่ว่าอยากให้ดูพฤติกรรมของเขาว่าเขา ก็มีชีวิตรอดได้นะครับ โดยการที่เขาเกาะอยู่นะเกาะเลี้ยงกินอยู่กับต้นไม้กับเปลือกต้นไม้ตามนี้นะแบบนี้ อ่าพริกไทยนะครับ ก็ ที่แล้งผ่านมา ยอมรับว่าแล้งมากจนต้นไม้ ที่ขาดน้ำก็ไม่รอดไปเยอะเลยนะแต่โชคดีมากเลยพริกไทยต้นนี้ กลับรอดได้นะผ่านตรงนั้นมาได้แล้วตอนนี้ผ่านฝนมาแล้วด้วย แล้วเขาก็โตขึ้นนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยอันนี้เราเอามาทดลองนะครับ ทดลองปลูกเพื่อสังเกตพฤติกรรมของเขา นะฮะพริกไทยอ่อน ก็จะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ ไว้บริโภคในครัวเรือนครับไม่ได้ทำเป็นการค้าอะไร อ่านะฮะอันนี้เราดูตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็ไปตัดนะฮะ ต้นพริกไทยที่ เอ่อเรียกว่ามียอดเหลือๆนะ ก็เอามาปักชำนะผมให้ดูนิดนึงนะฮะ ให้ดูตรงนี้เลยครับ ก็เอามาชำเลยครับเอามาปักเสียบตรงนี้เลยอันนี้คือไม่ได้ผ่านการ เอ่อไม่ได้ผ่านการชำมาก่อนมีรากมาก่อนนะครับแต่ว่าเราเอากิ่งสดเลยครับมาชำมาปักไว้ตรงนี้เลยครับเนี่ย ปักไว้ตรงนี้แล้วก็สังเกตเห็นว่าอ่าปักหน้าฝนนะครับปักหน้าฝน สังเกตเห็นเขาก็กิ่งนี้รอดอยู่นะครับเขียวอยู่ ปักมาได้ประมาณสักสองเดือนแล้วครับ อ่าแต่สังเกตเห็นนะเขาแตกไว้อ่อนแล้ว นี่ฮะเขาแตกยอดขึ้นมา หมายความว่าเขาแตกยอดแบบแบบนี้ได้ หมายความว่าเขารอดแล้วครับ นี่ครับ นี่ฮะอ่ะทีนี้มาดูกิ่งอีกกิ่งบ้างมีสองกิ่งครับที่เราปลูกตรงนี้ที่เราชำตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้อีกกิ่งหนึ่งนะฮะเห็นไหมเนี่ย ก็เราก็ชำลงดินแบบนี้เลยครับ อ่าใกล้กันเห็นไหมครับ แล้วเขาก็ ก็ยังสดอยู่นะครับแต่สังเกตเห็นว่าเขามียอดขึ้นเห็นไหมแตกยอดขึ้นมาแล้วนี่ครับ เพราะฉะนั้นการชำ พริกไทยเนี่ย ก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าชำในตัวในช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนี่ยยอดเขามี อ่าก็จะให้เขาขึ้น เกาะต้นสมอพิเภกต้นนี้ต่อไปนะนี่ให้ดูตรงนี้นะครับ ที่เราปักชำแบบนี้ครับไม่ได้ชำแค่นี้ครับมีหลายต้นเลยเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปว่าต้นอื่นรอดไหมนะ สำหรับท่านที่ อยากจะปลูก นะพริกไทยนะก็ต้องเอากิ่งสดมาแล้วก็ปักชำได้เลยนะแบบนี้ครับนี่เขาก็เริ่ม แตกยอดอ่อนแล้วครับ หมายความว่ารากเขาเดินแล้วยอดถึงแตกขึ้นมาได้ อ่ะไปดูต่อไปนะครับต้นอื่น อ่าทีนี้เรามาดูต้นนี้ต่อไปนะครับสำหรับต้นนี้ก็ต้นที่ เราเอากิ่งที่ ที่ชำมีรากแล้วให้เขาเลื้อยขึ้นมาเขาก็โอเคนะฮะก็เริ่มเลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้คือต้นที่มีการชำใส่ถุงชำแล้วก็มีรากแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาดูต้นต้นนะฮะใกล้ๆกันนี้ครับอันนี้ให้ขึ้นต้นเพกาเลยครับ ก็เป็นกิ่งชำนะฮะกิ่งที่เอามาปักเลยครับมาปักชำตรงนี้เลยครับเห็นไหม เนี่ยมาเสียบชำอยู่ตรงนี้ในดินตรงนี้เลยครับโคนต้นเพกาครับอันนี้ต้นเพกานะฮะ อ่าเห็นไหมท่อนนี้ก็ มียอดแตกนะเห็นไหมยอดเขาแตกขึ้นมาจากตรงนี้ครับ อ่าเนี่ยก็แตกตรงนี้เลยแล้วก็ยอดใหม่เนี่ยตรงเนี้ย อ่าเห็นสังเกตเห็นไหมนี่นะเห็นยอดแตกมาแล้วก็เป็นยอดอ่อนขึ้นมา เนี่ยเขาแตกยาวมาถึงนี้แล้วครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะก็หมายความว่า อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาถ้ามีการรดน้ำหน้าแล้งผ่านแล้งนี้ได้ก็คง ไปได้ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวให้เขาเลื้อยขึ้นแบบนี้ เนี่ยค่อยๆให้เขาเขาเลื้อยต้นไม้นะครับต้นไม้ในสวนนะครับซึ่งที่นี่เราปลูกไม้ป่าเป็นหลัก ก็เราก็พยายามศึกษาแล้วเอาพริกไทยนะ มาปักชำโดยที่เราไม่ได้นะไม่ได้ว่าไป ซื้อต้น ที่มีรากมีอะไรมาแล้วนะครับแต่ว่าเราเอากิ่งมาปักมาปักชำเลยนะฮะแต่ว่าเราเลือกคัดสายพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วครับ อ่าพันธุ์นี้ก็มี ผลมีเมล็ดพริกไทยออกมานะให้เราบริโภคได้แล้วครับมีต้นแม่พันธุ์ พันธุ์ดีมากนะที่เอามาจากคุณโรจน์นะครับคุณเกียรติชัย เนี่ยฮะก็ ยอดเป็นแบบนี้นะครับถ้าท่านติดตามดูในช่อง YouTube ของเราจะเห็นสวนเกษตรหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับที่ผมเคยลงมาแล้วนะก็มีพริกไทยเยอะมากเลยเอาจากตรงนั้นแหละสายพันธุ์นั้นแหละครับเอามา เอามาปักชำ นะ อันนี้คือ ความคืบหน้าของการปักชำนะฮะกิ่งพันธุ์ ต้นพริกไทยนะ อ่ะอยู่ใกล้ๆนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะอยู่ตรงนี้ครับก็จะให้เขาขึ้นต้นไม้แดงอันนี้คือไม้แดงอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาก็เริ่มเนี่ยเขายังไม่แตกยอดนะแต่ว่าเขาไม่ตายเห็นไหมเขารอดละ ดูแล้วต้นเขายังสดใสอยู่นะยังสดชื่นอยู่เดี๋ยวเขาเตรียมแตกแตกยอดอ่อนนะครับอ่ะไปดูต้นอื่นต่อไปครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เอากิ่งนะมาชำไว้ นะ บริเวณโคนต้นสมอพิเภกนะ กิ่งนี้ก็นะฮะสังเกตเห็นนะมีตาแตกขึ้นมาแล้วเตรียมที่จะแตกกิ่งยอดอ่อนขึ้นมานะครับอันนี้คือ นะพริกไทยที่เราลง ในช่วงหน้าฝนไม่ได้รดน้ำอะไรนะฝนตกบ่อยครับช่วงนี้นะเขาก็ อยู่ได้เห็นไหมเขาเตรียมน่าจะมีรากเดินแล้วด้วยนะฮะสังเกตเห็นว่าเขามี ยอดนะครับเตรียมที่แทงช่อออกมานะครับ อันนี้ก็พริกไทยนะไปดูต้นอื่นต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆดูว่าเขาแตกยอด แค่ไหนนะฮะในบริเวณก็จะปลูกไม้ผสมผสานนะครับ อ่าอันนี้เป็นไงครับ อันนี้ก็ให้เขาขึ้นต้นไม้แดงนะครับ นี่เหมือนกันเลย ก็เขาก็ยังไม่ตายนะครับปักมาตั้งสองเดือนแล้วครับเขายังเขียวสดอยู่ถือถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือนะฮะ สังเกตดูนะเขาก็โอเคฮะยังเขียวสดชื่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆอีกต่อไปครับ อ่ะมาดูต้นนี้นะครับ นี่ก็ ต้นยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่ ดูต้นอื่นอีก อ่า มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้สังเกตดู เหมือนว่าเริ่มมีแทง ยอดออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ มีสองต้น มีสองกิ่งนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ แตก แตกออกมาแล้วครับ อ่า ใบยังเขียวอยู่นะ กิ่งก็ยังเขียวนะฮะ แถมยังมียอดปีขึ้นมานะ แตกขึ้นมานิดๆ ก็ถือว่าเขาน่าจะรอดนะครับ ก็เสียบปักชำลงนะ ใต้ดินไปเลยนะ แบบนี้ครับ สังเกตดูเนี่ย ตรงนี้เลยครับ อ่า ไปดูต้นอื่นอีกนะครับ อ่า นี่เห็นแล้ว ตรงไหนที่เริ่มเห็นเขาเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้นะ แตกยอดเยอะเลย อันนี้อยู่โคนต้นยางนาครับ เนี่ย ต้นยางนาครับ ก็ ชำขึ้นมานะ สังเกตเห็น เห็นไหมครับ อ่ะ ไปดูใกล้ๆ มีสองต้นนะครับ รู้สึกว่าแตกยอดทั้งสองต้นเลย เออ สุดยอดเลยเนี่ย นะครับ ก็เป็นการสังเกตนะครับ พฤติกรรมของต้นไม้นะครับ ไม้ที่เป็นพริกไทยอ่อนนะครับ ปลูกต้นพริกไทยสายพันธุ์ซีลอนนะครับ นี่เขาแตกใบอ่อน เห็นไหมครับ เขาเริ่มเดินแล้ว เขาเริ่มเกาะแล้วด้วยนะ นี่เขามีราก จับเกาะต้นไม้แล้วครับ นี่ครับ นี่ความสุดยอดของ ที่เราได้นะฮะ จากการที่เราทดลองดูนะครับ ผมเองก็ศึกษาและทดลองไปด้วยนะครับ คือเราปลูกไม้ป่าเป็นไงฮะ ต้องศึกษาด้วยนะครับ อ่า แล้วยอดเขาก็แตกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ก็กำลังจะขึ้นให้เขาขึ้นต้นยางนานะ ต้นนี้นะครับ ต้นยางนา อ่า ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหน้าแล้งก็ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแล้งไม่รู้จะแล้งมากแค่ไหน แต่ว่าเราต้องดูแลเรื่องการรดน้ำช่วงหน้าแล้งนะครับ